โอ้ยยิงอีกแล้ว CGGG1 สังหาร อุ้ยสังหารอีกแล้วครับ ไม่ทันขัดคำอ่ะเขาเรียกว่าตดยังไม่หายเหม็นอ่ะ ขึ้นอีกแล้ว ผมหนึ่งหนึ่งทันทีเลยครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชม เขากระโดด เขาควานหา เขากระโดด เขาควง เขาหมุน อุ้ยนับถือสุดยอด ผมอยากเล่นกับพี่เหลือเกิน เขาปาอะไรมาก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม เขาต้องปา เขาต้องโยน เรียกรถลงมาอีก เขาไม่เห็นเรา เราจะยิงเลยไหมไม่ได้นะ เราทำอะไรไม่ได้หรอกมันจะยิงโดนรถซะเปล่าๆโอ้ย เอาละครับพอลงจากรถครับท่านผู้ชม เหลี่ยมนี้แหละ จังหวะนี้แหละ นิ่งหน่อยพี่ พี่ โอ้ยพี่ไม่นิ่ง นิ่งหน่อยโดน โดนหนึ่งแล้วสองคุณผู้ชมครับ แรงแดงแมตช์แรกครับ ผมบอกตรงๆเลยครับ CGGG1 เขาเก็บไป สี่ห้า ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ดูสิครับ เหลือ ยี่สิบสาม player แล้ว เราจะปล่อยให้เขาโชว์อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องโชว์บ้าง เฮ้ย เราจะโชว์ชื่อพี่โมด CGGG1 เราติดตามนายอยู่นะ เฮ้ย เสียเลือดแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงกัน ข้าจะโชว์ชื่อ พี่โมดเกมสังหาร เอ้ย โดนไปสอง น้องใหม่ขอคารวะ รุ่นพี่ทุกคน แตกไปซะ เฮ้ย มาอีกหูหมาไม่ขาดสายท่านผู้ชมห้าแล้วครับตรงนี้ เอาละครับผมโชว์มั่ง เอาตัวใกล้ก่อน เอาตัวใกล้ก่อน เลือดพี่จะไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เลือดผมจะไม่ไหวแล้ว โชว์ไปเลย เจ็ดตัวรวดรวดเดียว ไอตัวเมื่อกี้ล่ะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ชื่อเราโชว์แบบ เต็มที่เต็มที่อ่ะ โชว์ต่อเนื่องอ่ะ นี่ไงท่านผู้ชม CGGG1 คนนี้เก่งจริง ผมเคยดูเขาอยู่ เฮ้ย เอาแล้ว ยุบไปครึ่งครึ่งครับ เหลือ สิบสาม คน ตอนนี้คนละเจ็ด เขาอาจจะได้ไปเป็นสิบ เอาแล้ว เป็นการนกเย็นนกเย็นก็ยิงเยอะท่านผู้ชม นี่แหละ ผมเชื่อว่าแรงแดงเนี่ยจะทำให้สีสันของการเล่นเกม ของผมนี่สนุกขึ้นเนี่ย CGGG1 ด้วยลิ้นพันเว้ย โอ้ย เฮ้ยซีดเลยเว้ย แต่ผมเชื่อว่าเราอยู่กันคนละฟากครับ ของคนละสนาม เก็บตังค์นิดนึง ตีเหนียวนี่เราเนี่ย ตีเหนียว โอเคครับ เรายังคงเป็นสายฮาเหมือนเดิมครับ ผมอาจจะโดนเก็บก็ได้นะครับ แมตช์นี้ไม่ว่ากัน หรือว่าถ้าผมเก็บเขาได้เนี่ย ก็อย่าว่ากันนะครับ แฟนคลับเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวช่องพี่โดนถล่ม เฮ้ยเก้าแล้วท่านผู้ชม เหลือแค่เก้าเหลือแค่แปด เฮ้ย ไม่ยอม เราต้องรีบเข้าวง เก็บปืนวิ่ง โอ้ย ยิงอีกแล้ว CGGG1 สังหาร อุ้ย สังหารอีกแล้วครับ ไม่ทันขัดคำอ่ะ เขาเรียกว่าตดยังไม่หายเหม็นอ่ะ ขึ้นอีกแล้ว โอ้ย สุดยอดจริงๆครับ เขาคนนี้ เนี่ยร้อยเขาเก็บแน่นอน ตรงนี้ เฮ้ยผมอยากได้ snipe จังเลยครับท่านผู้ชมผมอยากได้แบบ หมัดน็อกหมัดน็อกอะแบบถ้าเขาเผลอๆเงี้ยหรือว่าเขาหันหลังให้ผมเขาก็บัง ล่วงเลยครับมันเป็นการแข่งขันขอแต้มกันอย่าว่ากันนะแมตช์นี้ท่านผู้ชมตื่นเต้นจริงหัวใจเต้นดุบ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  เอส เค เอส เราไม่มีปืน ลังเลลังเลครับท่านผู้ชม วงก็มา เอาวะคู่นี้แล้วกัน เอส เค เอส กับ เอ็ม พี ห้า นี่ไง CGG1 สนุกอะ เหลือหกเหลือห้าแล้วหุยรวดเร็วทันใจงานเข้าแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วหุยยิงหัวหุยนกเย็นโดนเก็บไปแล้ว หุยผมนับถือรุ่นพี่ทุกท่านเลยนะครับให้ดู skin นิดนึง เจิดจรัสเปล่งประกาย เออว่าแต่ผม ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทรัพยากรคนอื่นๆ เฮ้ยสกง skin ทุกคนอาจจะเป็นสีดำไปใช่ไหมเฮ้ยเราจะมายืนเก็บสบายใจเฉิมไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันเริ่มตึงแล้วครับเริ่มเดือด ผมว่าเขาอยู่ ฝั่งตรงข้ามแน่เลยครับ ฝั่งรอบวงโน้นอ่ะ เอาแล้วแมตช์นี้ นี่เปิดหัวแรงเลยนะครับเนี่ยแรงแดง ครั้งแรกนี่ไง CGG1 มาอีกแล้ว เอาแล้วครับเหลือสามคนหนึ่งและหนึ่งและหนึ่งเอาแล้วครับมีการตามล่ากันได้ครับ ผมว่าตึงอ่ะ มันยังไงกัน ผมต้องค่อยๆแล้วครับค่อยๆเข้าหมู่บ้านข้างหน้าแน่ๆเลยท่านผู้ชม ที่เงียบไปเลยเฮ้ยเกิดจุดแดงขึ้นครับท่านผู้ชมเราต้องเข้าแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมรวดเร็วทันใจขนาดนี้ เอาแล้วแดงแป๊บเดียวหนึ่งหนึ่ง ผมหนึ่งหนึ่งทันทีเลยครับอยู่ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชมเขากระโดด ผมย่อก่อน เขาขวานหา เขากระโดดเขาควงเขาหมุนอุ้ยนับถือสุดยอด ผมอยากเล่นกับพี่เหลือเกินเขาปาอะไรมาก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม เขาทั้งปาเขาทั้งโยน เรียกรถลงมาอีกโอ้โห เราจะบึมบาม เราจะบึมบามตอนนี้ผมแม่งตุบตับตุบตับเฮ้ยเอาแล้วครับขับรถขับรถล่าท่านผู้ชม ขับรถออกล่าแต่เขาไม่เห็นเรา เราจะยิงเลยไหมไม่ได้นะเราทำอะไรไม่ได้หรอกมันจะยิงโดนรถซะเปล่าๆโอ้ย ไม่เหมือนปากดีไม่เหมือนไอตอนเล่นแรง ไดมอนด์เลยวะ ยัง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 มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะเจาะ ก็ยังไม่ดีอ่ะลงจากรถเดี๋ยวนี้ แม่งสไนไม่มาวะสนอกอ่ะ เฮ้ยย่อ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 นิดนึง เขาไม่เห็นเราจริงๆครับเขาอาจจะไปคิดว่าเราอยู่มุมโน้นมุมโน้น เอาละครับเขาลงจากรถครับท่านผู้ชมเหลี่ยมนี้แหละจังหวะนี้แหละ นิ่งหน่อยพี่ พี่โอ้ยพี่ไม่นิ่งนิ่งหน่อยโดนโดนหนึ่งโดนสองโดนสามโดนสี่เลยเฮ้ยชิบหายแล้วยังไงเนี่ย ยิงไอ้วอลให้แตกทำไมแตกยากวะท่านผู้ชมเปิดไอ้วอลเลย ชิบหายแล้ว <laughs> จิบหายแล้ว เขาเติมเลือดเสร็จแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนนะผมจะทำอะไรดีผมร้อนลนผมลนผมลกเอาละครับผมต้องโยนระเบิดโยนระเบิดนั่งดีกว่าไหม โยนเลยหนึ่งสองโยนโยนทำเหี้ยแล้วแค่นี้โอ้ยโยนก็ไปถึงเฮ้ยท่านผู้ชมเขาสร้างไอวอลมาใกล้ๆเราแล้วมาซ้ายแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วมึง ผมต้องเอาไงดีวะ เอ้ยเขาโยนระเบิดมาครับท่านผู้ชมต้องออกนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับ มาใกล้ตัวไปแล้วอุ้ยผมโดนระเบิดสับปืนเอาปืนใกล้ปืนชาร์จเฮ้ยเขาพืชเขาพืชมาเขาพืชมาแล้วพืชกลับไป เขาสุดยอดจริงๆ เขาอะไรนะ ทัศยะใช่ไหมที่พืชมาเนี่ย ผมลืมเรื่องพืชเลยผมกดไลค์ให้เขาเลย ตึงดึง เฮ้ย แมตช์แรกแล้วก็โดนซะแล้วใต้แล้วใต้แล้วอะไรกันวะห้าสิบเอ็ดแต้มครับที่บวกโอ้ยเริ่มตึงเริ่มตึงจริงๆครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันอยู่นะครับทุกวันทุกวันนะครับ heroic น่าจะมันนะครับ เฮ้ยโอเคแมตช์นี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณรุ่นพี่ทุกท่านด้วยนะครับนับถือนับถือ